สวัสดีค่ะ วันนี้อันจะมาแนะนำนะคะวิธีการตั้งโทนนะคะ ทั้งดิจิตอลและอนาล็อกนะคะของตัว YAESU เอฟ ที ยี่สิบสี่ นะคะ ลูกค้ามาค่ะ โทนแรกเราจะเลือกโทนอนาล็อกนะคะ อันดับแรกเปิดเครื่องก่อน นะคะค่ะวิธีแรกนะคะคือวิธีการตั้งโทนนะคะ โทนของอนาล็อกนะคะ ลูกค้าอย่างแรกเลยเราต้องเลือกช่องหลักที่เราต้องการตั้งโทนก่อนนะคะอันสมมติว่าอันเอาช่อง ยี่สิบห้า นะคะ กดได้เลยหรือใครจะใช้ปุ่มลูกศรก็ได้นะคะ จากนั้นเข้าไปที่เมนูนะคะ กดตัวสองขีดค้างไว้นะคะ นี่นะคะ มันจะอยู่ที่เมนูที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ลูกค้าใครที่เข้ามาแล้วเป็นเมนูที่หนึ่งก่อนอ่าอย่างนี้นะคะ ลูกค้าก็เลื่อนลูกศรขึ้นได้เลย ไปที่เมนูที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จากนั้นกดตกลงหนึ่งครั้ง นะคะ มันก็จะขึ้น off นะคะ เราต้องการเลือกโทนอนาล็อกนะคะ กดไปที่ ที เอส คิว แอล นะคะ จากนั้นกด ตกลงอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราเลือกโทนเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราจะโทนอนาล็อกต่อไปเราไปตั้งความถี่ของโทนกันนะคะ ด้วยความถี่ของโทนอนาล็อกจะอยู่ที่เมนูที่แปดนะคะ ลูกค้า เมนูที่แปดนะคะ ที่เป็น ซี ที ซี เอส เอส นะคะ จากนั้นลูกค้ากดตกลงอีกทีหนึ่ง นะคะ หน้าจอจะเป็นความถี่ของโทนนะคะ ภาคส่งภาครับนะคะ ลูกค้าปรับได้เลยนะคะ สมมุติเราปรับตัว ที เอ็กซ์ ก่อนนะคะ เราก็ปรับได้เลย สมมุติว่าอันจะเอาที่ อ่ากดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ให้มันกระพริบก่อน อันจะเอาที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดเก้า นะคะ พอเสร็จแล้วอันก็กดตกลงหนึ่งที นะคะ ปุ่มลูกศร กดอีกทีหนึ่งนะคะ กดลูกศรลงมาข้างล่างเพื่อปรับ ภาครับนะคะ กดตกลงแล้วก็ตั้งให้มันเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตกลงนะคะ เสร็จแล้วกดค้างค่ะ เพื่อกลับไปที่หน้าเดิม เรียบร้อยค่ะ ลูกค้า อันนี้คือการตั้งโทนอนาล็อกเสร็จสมบูรณ์นะคะ โดยหน้าจอจะขึ้นตัวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไฟมันออก ที เอส คิว ข้างหน้าจอนะคะ อันนี้คือตั้งเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปสำหรับการตั้งโทน ดิจิตอลกันค่ะ ต่อไปจะเป็นการตั้งโทนนะคะดิจิตอลนะคะ อย่างแรกเลยเหมือนเดิม เราต้องเลือกก่อนว่าเราจะตั้งช่องหลักเป็นที่ช่องเท่าไหร่ อาจจะตั้งช่องที่ ห้าสิบห้า กดเลยนะคะ ใครสะดวกลูกศรก็กดลูกศรได้ จากนั้นกดปุ่มนี้ค้างเพื่อเข้าเมนูนะคะ อ่ะเมนูโทนนะคะ เลือกโทนจะอยู่ที่เมนูที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ค่ะ เจอแล้วก็กดตกลง นะคะ ตอนนี้ off อยู่นะคะ โทนดิจิตอลนะคะ จะเป็นตัว ดี ซี เอช นะคะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็กดตกลงปึ๊บนะคะ อันนี้คือเราเลือกโทนเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะไปตั้งช่องโทนนะคะ ลูกค้า ช่องโทนของดิจิตอลจะอยู่ที่เมนูที่ สิบเอ็ด นะคะ นี่นะคะ ดี ซี เอส นะคะโค้ดนะคะ กดตกลงนะคะ จะขึ้นภาครับภาคส่งนะคะ ให้เราตั้งให้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะตั้งภาคส่งกดหนึ่งครั้งให้กระพริบแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาช่องไหนอ่ะสมมุติอันเอาช่อง สี่สิบสาม แล้วกันนะคะ พอเลือกได้แล้วก็กดตกลง เรียบร้อยค่ะ จากนั้นมาตั้งภาครับนะคะ กดลูกศรลงนะคะ แล้วก็กดตกลงให้มันกระพริบเพื่อที่จะตั้งภาครับนะคะ ก็ไปที่ สี่สิบสาม เหมือนกัน ค่ะ เรียบร้อยกดตกลงปุ๊บนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นกดค้างไว้เพื่อกลับหน้าหลักนะคะ อ่ะกดค้างอีกทีนึง นะคะ เรียบร้อยเห็นไหมคะลูกค้า อันนี้คือการตั้งค่าโทนดิจิตอลแบบเสร็จสมบูรณ์นะคะ ลูกค้าหน้าจอก็จะมีตัว ดี ซี เอส นะคะ โชว์เป็นสัญลักษณ์ขึ้นนะคะ อย่าลืมตั้งช่องหลักช่องโทนให้ตรงกันนะคะ เพื่อที่จะสื่อสารกันได้นะคะ วันนี้อันไปก่อน สวัสดีค่ะ